ครับ ช่วงนี้ก็เป็นภูเก้าง้อมครับ อันนี้เรากำลังลงภูเก้าง้อมครับ ลงจากตรงจุดบ้านนามาลา เอ้ยบ้านหนองหวายครับ ลงมาละ ตอนนี้ลงเนี่ยครับภูเก้าง้อม ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดครับเนี่ยภูเก้าง้อม เส้นทางก็จะคดเคี้ยวครับ ที่บ้านคนครับอยู่ไกลๆนู้นนะครับพี่น้องนะฮะทางจะบิดเป็นตัว S แบบนี้ครับนะฮะนี่ฮะแล้วก็จะมีจุดพักรถให้อยู่ตรงนี้ครับถ้าใครอยากพักรถดูวิวทิวทัศน์ก็ตรงนี้ก็สะดวกครับ ทุกวันนี้พัฒนาเยอะครับ กลับมาบ้านรอบนี้นะฮะรถเนี่ยรถบรรทุกทั้งนั้นครับ คนที่นี่เขาก็ทำการเกษตร ปลูกข้าวโพดนะครับ ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยบ้างแล้วก็จะมีพวกทุเรียนทุเรียนก็เริ่มปลูกกันเยอะแล้วครับ ถนนก็ลงไปอย่างเงี้ยฮะมีทุเรียนมีอ้อยมีกระหล่ำมีขิงนะครับ แล้วก็มีที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่องกระชายดำครับเดี๋ยวจะให้ดูถนนครับฝนกำลังลงเม็ดละตอนนี้สิบห้านาฬิกาครับยี่สิบสองนาทีผมเดินทางมุ่งหน้าสู่อำเภอนาแห้วตอนนี้อยู่ภูเก้าง้อมครับ ลงภูเก้าง้อมอยู่ครับผมเส้นทางก็จะอย่างเงี้ยแหละฮะเดินทางลำบากนิดหนึ่งแต่ก็สบายใจดีกับบ้านเราครับนะฮะดูโน่นนะครับบ้านคนอยู่ไกลๆโน่นนะฮะนี่เรายังลงอยู่ ลงประมาณสี่กิโลครับ ลงอย่างเดียวคือสี่กิโลเมตรนี่ครับถนนดูครับดูครับ เราก็ต้องค่อยๆครับ ใช้ความระมัดระวังมากเป็นพิเศษครับนะฮะถนนจะบิดดูเส้นสีเหลืองครับ โค้ง curve ไปอย่างเงี้ยแล้วก็บิดคืนแล้วครับเนี่ย เข้าโค้งซ้ายแล้วครับนะครับต้องระมัดระวังดูครับเนี่ยหักหักหักศอกมาอย่างนี้เลยนะฮะอันนี้ลงลงเสร็จแล้วครับเนี่ย ลงภูเก้าง้อมเสร็จแล้วเมื่อก่อนพระครูฐานสโมนะครับหลวงปู่ชอบฐานสโมเพื่อนมาจำวัดอยู่ที่นี่แหละครับ บ้านสำทองนะฮะเพื่อนเลยมาสร้างวัดไว้ ชื่อวัดฐานสโมครับที่นี่แหละครับโอเคถนนก็จะประมาณเช่นนี้ครับสวัสดีครับพี่น้อง